สวัสดีครับ สมาชิกแฟนราย @spinoza นะครับ ผมสปิโนซ่าคอลัมนิสต์หนังสือพิมพ์สปอร์ตพูกับสตาร์ซ็อกเกอร์นะครับ วันนี้วันอังคารที่ 2 มิถุนายนนะครับ โปรแกรมฟุตบอลมีความน่าสนใจให้ติดตามชมติดตามเชียร์กันเยอะเหมือนเช่นเดิมนะครับ ในส่วนของคลิปนี้ครับผมจะโฟกัสไปที่ฟุตบอล 2 คู่นะครับในศึกกัมบินุลิกาเชนะครับ เริ่มกันที่คู่แรกไปกันที่การเจอกันระหว่างมาราดาโบเรสลานะครับ เปิดบ้านพบกับสรินนะครับมาราดาโบเรสลาฟเนี่ยกลับมาแตะกันต่อนะครับปราชัย 2 เกมด้วยนะครับ แต่นั่นคือการแพ้ต่อวิกตอเรียพิลเซนกับสลาเวียปาครับ 2 ทีมแกร่งของลีกสูงสุดครับ ตรงนี้ครับดูแล้วเอามาวัดระบาดครับ แต่วันนี้ครับทางมาราดาโบเรสลาฟเนี่ยกลับมาเฝ้ารังนะครับ เจอกับทางสลินครับ ซึ่งเกตบอลเป็นรองครับสถิติเก่ายามเจอกันเนี่ยมาราด้าค่อนข้างคมนะครับ เจอกันมา 5 เกมหลังสุดเนี่ยมาราด้าโบเรสลาฟชนะถึง 4 เกมนะครับ แล้วก็ชัยชนะทุกครั้งเนี่ยเป็นการยิงขาดอยู่เสมอครับที่สำคัญครับสถานการณ์ตอนนี้มาราด้าเนี่ยยังต้องการนะครับเพื่อไปติดกลุ่มโซนรุ้นแชมป์ครับหรือว่ารุ้นโควต้ายุโรปครับแต่ทางสลินครับซึ่งดูแล้วเนี่ยสถานการณ์ค่อนข้างลอยตัวยังไงต้องไปเล่นในกลุ่มโซนอิตานะครับ เพราะฉะนั้นกำแพงครับที่เปิดมาให้ทางมาราดาบริษัทครับเป็นต่อ 0.5 คู่นี้ครับผมมองว่าเจ้าถิ่นมีโอกาสเรียกคืนความมั่นใจด้วยการเก็บ 3 แต้มได้เชียร์มาราดาโบเรสลานะครับในคู่นี้ส่วนคู่ต่อมาครับไปกันที่เกมคู่ใหญ่นะครับระหว่างยาโบเนตนะครับเปิดบ้านพบกับสโลวานริเบเรตครับทั้ง 2 ทีมอันดับติดกันนะครับแล้วก็ดูจากสถานการณ์เนี่ยค่อนข้างรอตัวครับเนื่องจากโอกาสที่จะไปตามทางวิกตอเรียพิลเซนกับสลาเวียปาร์คเนี่ยค่อนข้างยากนะครับผมมองนะครับว่าทางยาโบเนตเนี่ยเป็นทีมที่เกมรับยังไม่ค่อยดีครับเจอกับทางสโลวานริเบเรตครับซึ่งฟอร์มในกำลังนี้นะครับแล้วก็สมดุลทีมเนี่ยเกมรุกเกมรับค่อนข้างลงตัวมากกว่านะครับกำแพงคู่นี้ครับเปิดมาให้ทางยาโบเนตครับเป็นต่อที่ 0.25 รูปเกมเชื่อว่าจะออกมาค่อนข้างจืดชืดครับทั้งสองฝ่ายเนี่ยคงเล่นแบบไม่โหมกันมาก แล้วก็ดูแล้วโอกาสที่จะลงเอยด้วยการเสมอมีสูงนะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ครับกำแพงที่เปิดมาให้ทางจาบุรีครับเป็นต่อ 0.25 เชียร์ 2 หน้าของทางสโลวานริเบเรตครับผมมองว่าจะมี 1 หรือว่า 3 แต้มกลับออกไปได้นะครับวันนี้ครับ2ทีมในคลิปนี้ฟุตบอลเช็คเชียร์ทางบอลต่อเชียร์มาราดาโบเลสลานะครับเชียร์บอลรองเชียร์สโลวานริเบเรตนะครับเฮงๆรวยๆไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ